สิ่งที่ต้องซื้อเมื่อกี้อีฟบอกไปเป็นไส้กุ้งก็ซื้อกุ้งมาด้วยเตรียมกุ้งมา
ค่ะ ซื้อกุ้งมาด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เครื่องที่จะนำมาคลุกกับไส้มัน
มีอะไรคะเครื่องตัวนี้
อ่ะรากผักชี
รากผักชีอ่ะจดนะ
อ่ะกระเทียม
กระเทียม
พริกไทย
พริกไทย
อ่าโอเคเตรียมตรงนี้นะคะเป็นสิ่งที่เราจะนำมาทำเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะไส้ของไส้ของขนมตัวนี้นะคะไส้กุ้ง
ค่ะมีวัตถุดิบอื่นอีกไหมคะ
วัตถุดิบอื่นก็มีแล้วก็มีอุปกรณ์แปลกๆที่เราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆด้วย
อย่างเช่น
เอ่อหม้อดินค่ะเดี๋ยวเราจะใช้การในการอบแป้ง
ต้องใช้หม้อดินด้วยโอ้โหแปลว่าขนมของน้องอีฟไม่ธรรมดา
อบควันเทียนใช่แล้วเป็นหม้อดินในการอบควันเทียน คือขนมไทยเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วกว่าจะได้ทานกันมันก็ใช้เวลาเนาะใช้ใจทำ
ค่ะ อืม กว่าจะอร่อยอร่อยหรือว่าหอมหรือว่า
หอมออกมาขนาดนี้
ออกคือมันทำด้วยใจ
มันมีคุณค่าใช่ไหม
เป็นคุณค่าทางจิตใจ
คุณค่าทางจิตใจแล้วก็ทำกับคุณแม่ด้วย
ค่ะ เออน่าสนใจนะอ้าวมีสามแป้งที่ว่าไปนะคะ
อืมค่ะ
ไส้กุ้งก็ต้องซื้อกุ้งละ
ค่ะ
มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยใช่ไหม
แล้วก็มีเดี๋ยวมีเครื่องปรุงอีกอีก
อ่ะงั้นบอกคุณผู้ชมต่อเลยมีอะไรเพิ่มคะ
โอเคไหม เครื่องปรุงนะคะของไส้กุ้งนะคะสิ่งที่เราจะใช้ปรุงรสก็คือเกลือค่ะ
ค่ะ ค่ะเกลือ
จดเลยซีอิ๊วขาวพริกไทยนะคะเอาละค่ะเราพร้อมที่จะทำหรือยังพอจ่ายตลาดกับคุณแม่เสร็จ
ค่ะ อ้าวแน่นอนก็เนี่ยถ้าจ่ายเสร็จแล้วแน่นอนตอนนี้เตรียมตะหลิวกระทะอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ
เตรียมแล้วนะคะ ได้เลยถ้าอย่างนั้นพี่ปัว โอเคเตรียมเลยนะคะขั้นแรกที่เราจะทำนะคะแป้งที่อีฟบอกไปนะคะแป้งข้าวเจ้าค่ะเราใช้สองถ้วยแป้งเท้ายายม่อมสองช้อนโต๊ะแล้วก็แป้งมันสองช้อนโต๊ะนะคะนำผสมนำมาใส่ภาชนะที่มีฝาฝาปิดที่อีฟบอกไปตอนแรกค่ะกับหม้อดินที่หายากอยู่นะเราจะใช้อบควันเทียนกัน
ค่ะ
สิ่งนี้ที่จะบอกก็คือขนมประเทศอื่นไม่มีนะมีแต่ประเทศไทยที่อบควันเทียน
อ๋อ คือไม่รู้นะ คือว่าตอนนี้ปัวเห็นรูปอยู่ปัวไม่รู้ว่ามีรูปขึ้นตามหรือยังนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็จะเป็นรูปลักษณะเหมือนกับว่าเป็นหม้อดินที่เห็นควันเทียนเนี่ยเขาเรียกว่าอบอะไรนะ อบเทียนหอมหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่าตัวอบตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ขนมที่คุณทานออกทำออกมาแล้ว
อบเทียนหอมใช่
นอกจากจะได้รูปที่สวยมีความปราณีตแล้ว ก็จะทำให้มีกลิ่นเหมือนกับเวลาคุณทานอาหารเนี่ย
ค่ะ
คุณจะได้กลิ่นสัมผัสตรงนั้นไปด้วยทำให้อาหารตัวเนี้ยมันอร่อยเป็นพิเศษ
มันดูมีคุณค่าเป็นพิเศษ
นี่คือเสน่ห์ของขนมไทยนะบอกตรงๆ
ใช่แล้ว
เพราะว่าปัวเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบขนมไทยมากไม่ว่าจะเป็นขนมไทย
ค่ะ ชอบทานใช่ไหมพี่ปัว
ชอบมาก
อืม
แล้วพี่ทานเนี่ยพี่บอกได้เลยนะว่า
ค่ะ
ร้านนี้ร้านนี้แบบเขาทำแบบคือนึกออกไหมว่าปัจจุบันนี้เนี่ยขนมไทยบางที่เนี่ยเขาใช้แต่งกลิ่น หรือใช้เหมือนกับว่าเป็นกลิ่นสำเร็จรูปเป็นขวดๆอะเอามาผสมแล้วทำแต่ว่าหลายๆร้านที่เขายังคงเอกลักษณ์ของขนมไทยไว้
ค่ะ
เขาจะอบควันเทียนแบบเนี้ยด้วยตัวเขาเอง ซึ่งจริงๆ อบมันไม่ได้ยาก
อืม
แต่ว่ามันเป็นวิธีแบบทางโบราณที่เราสืบทอดกันมา จะทำให้ดึงเสน่ห์ของขนมไทย
อืมมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
ซึ่งปูอยากให้เก็บไว้แล้วไม่อยากให้แบบตัดออกเลยอะค่ะอ่ะโอเคตรงนี้เราต้องยังไงต่อคะ
ค่ะ โอเค มา ค่ะต่อไปนะคะตอนที่ขั้นตอนที่เราอบเทียนเนี่ยที่พูดกันเมื่อสักครู่นะคะให้อ่าละลายเนื้อรอให้เนื้อเทียนละลายแล้วค่อยดับไฟ ปิดฝา
เนื้อเทียนละลายปุ๊บ
ค่ะ
ปิดฝา
อ่าดับไฟแล้วก็ปิดฝาหม้อที่เราเตรียมไว้เลยหม้อดินนะคะในการอบรอสักพักหนึ่งให้เกิดความกลุ่นในหม้อหน่อยพอควันหายนะคะก็ลองทำซ้ำอีกสัก
ค่ะ อืม
สองสามรอบ
ทำไมต้องทำซ้ำ
เพื่อให้กลิ่นเนี่ยติดทนค่ะ
อ๋อแปลว่าบางร้านที่เราชิมหรือทานกันแล้วเรารู้สึกว่า
ใช่แล้วเพราะว่ารอบเดียวกลิ่นอาจจะไม่พอ ค่ะ
เฮ้ยทำไมร้านนี้กลิ่นมันแบบอื้อหือหอมแบบทำให้เราแบบอยากทานเหลือเกิน
ใช่แล้ว
อันนี้อาจจะเป็นทริคดีๆหรือเปล่าที่บอกว่าการที่อบหลายรอบเนี่ยทำให้กลิ่นเขาติดจริงๆใช่ไหม
ในเมื่อมันเป็นเสน่ห์เราก็ย้ำมันเข้าไปอีกหน่อยละกันให้กลิ่นมันติดทนเลยนะคะ
เออน่าสนใจค่ะแล้วทำอย่าอย่าอะไรยังไงต่อในขั้นตอนต่อไปหรือว่าเสร็จละ
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเตรียมในเรื่องของไส้ก่อน
ค่ะ
ไส้กุ้งนะคะโดยการ
ทำยังไงเอ่ย
เอ่อเลือกกุ้งแชบ๊วยค่ะที่เราซื้อมาจากตลาดนี่แหละ
กุ้งอื่นได้ไหมกุ้งแม่น้ำ
กุ้งอื่นก็ได้แต่ว่าอ่าลองดูเลยกุ้งแม่น้ำก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยว
ค่ะอาแชร์บวยตามสูตรนั่นแหละ
อ่าเอากุ้งแชบ๊วยแหละดีแล้วนะคะคือไม่จำกัดค่ะว่าจะใช้เท่าไหร่คือซื้อมาประมาณอีฟเรียกได้ว่า
ค่ะ อยากให้ไส้มันถึงใจก็ใส่กุ้งมันไปเยอะๆว่าอย่างนั้น
หนึ่งร้อยบาท เยอะๆนะคะอยากให้คุณแม่ทานกุ้งเยอะๆก็ใส่กุ้งไปเยอะๆนะคะ
ค่ะ หรือว่างบน้อยจำกัดไม่เป็นไรแล้วก็ใส่กุ้งตามแต่พอเพียง
ค่ะ ใช่แล้วโอเค
<laughs> อ้าวแล้วยังไงต่อ
อ่ะ เราก็นำกุ้งเนี่ยแหละค่ะมารีดมันกุ้งออกเก็บไว้ก่อนเก็บไว้นะอย่าทิ้ง
เอามันกุ้งรีดเก็บไว้
ค่ะใช่แล้วแล้วก็นำเนื้อกุ้งนะคะมาสับเหมือนกับที่เราสับหมูแหละ
ค่ะ อ่ะเนื้อกุ้งมาสับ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 
ใช่แล้วตอนนี้หมูกำลังแพงเราก็เลือกใช้กุ้งกันแล้วกันนะคะต่อมาค่ะเราก็ใส่เอ่อเราก็แบ่งไว้ก่อนแบ่งเนื้อกุ้งไว้ก่อน
แล้วไงต่อคะ ค่ะ อืม
โอเคเตรียมรากรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกให้เข้ากัน
ทีเนี้ยก็ถึงคราวของพวกเครื่องเทศที่เราซื้อเตรียมละเอามาโขลกรวมกับเนื้อกุ้งเอาไว้ค่ะ
เครื่องเทศ ค่ะ ใช่แล้วค่ะจากนั้นนะคะก็เตรียมตั้งกระทะเลยเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องปรุงลงไป ใส่น้ำมันลงไปแค่นิดหน่อยนะคะพอเคลือบกระทะหลังจากนั้นก็นำสิ่งที่เราเตรียมไว้ค่ะลงไปผัดกับหัวหอมสับผัดให้เข้ากันเลยจนเหลือง
ค่ะ ตั้งกระทะ
หัวหอมสับอ่ะ
กุ้งรวมกับพวกเครื่องเทศเสร็จปุ๊บใส่หัวหอมสับปิดท้ายเลย
ค่ะ อ่ะลงไปนะคะแล้วก็ผัดรวมกันผัดรวมกันจนหอมนะคะหลังจากนั้นก็จะถึงขั้นตอนของการปรุงรสแล้วค่ะพี่ปัว
ค่ะ อ่ะปรุงรสด้วยอะไรบ้างคะ
อ่าด้วยที่บอกไปนะคะกับเกลือซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทย
ทีนี้ก็ถึงการปรุงรสด้วยเกลือซีอิ๊วขาวพริกไทยมากน้อยแค่ไหนคุณผู้ชมต้องถามละ
ผัดต่อ อ่ะ อ่ามากน้อยแค่ไหนอีฟขอย้ำไว้ก่อนเพราะว่าขนมขนมตรงนี้มันจะเป็นไส้กุ้งใช่ไหมคะเราจะต้องทาน
จริงๆมันเป็นขนมขนมหวานหรือคาวเพราะว่าพี่กำลังงงว่าทำไมสูตรของน้องอีฟเนี่ยมันเหมือนเป็นกึ่งของคาวมากกว่ามันเป็นกุ้งเป็นพริกไทยเป็นแบบ
คู่กับแป้ง อ่ะ ใช่มันเป็นกึ่ง กึ่งของคาว
อะไรแบบเนี้ยเออมันยังไงรสต้องไปเทรนด์ไหน
มันจะคล้ายเอางี้ให้คุณผู้ชมนึกภาพออกง่ายๆหรือว่าพี่ปัวที่ที่ถามว่ามันมันแปลกยังไงมันจะคล้ายๆกับขนมจีบ
เออ ค่ะ ขนมเอ้าเหรออันนี้เหรอขน่มจีบ
ใช มันคล้ายขนมจีบตรงนี้แหละค่ะเพราะว่า
ค่ะแต่ว่าแค่เปลี่ยนตัวแป้งใช่ไหมที่ไม่ใช่แป้งขนมจีบ
เปลี่ยนตัวแป้งใช่แล้วค่ะ แล้วก็ให้มันเป็นสีขาวเข้ากับวันแม่
อืม
อือฮึเพราะว่า
ค่ะ
ทีนี้ที่ที่พี่ปัวถามอีไปนะคะว่าปรุงอย่างไรก็ปรุงให้มีรสเค็มกว่านิดนึงเพราะเราจะทานคู่กับแป้ง
ค่ะ
โอเคค่ะ เรามาที่เนื้อแป้งกันเลยแล้วกันนะคะ เมื่อกี้เราผัดกุ้งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็นำแป้งที่เราอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำมาผสมกับน้ำดอกมะลิ ให้มีกลิ่นหอม น้ำดอกมะลิ
อ่ะเมื่อกี้เราก็อบเทียนก็หอมและคราวนี้ก็ดอกมะลิช่วยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะน้ำแช่ดอกมะลิมา
ค่ะ
ให้มีกลิ่นหอมตรงนี้จะเป็นเสน่ห์
อันนี้รอนึ่งรอทานละ
รอทานใกล้ใกล้ละอดใจรอนิดนึงนะคะ
<laughs> ค่ะ
หลังจากนั้นก็นำที่ได้มาผสมกันใช่ไหมคะ อืม แล้วก็ยังไงดี อยากจะ ให้คุณผู้ชมลองนึกภาพว่าดอกมะลิเนี่ย มันมีเสน่ห์ยังไงก็เราอยากจะทำให้แป้งมันมีเสน่ห์อย่างนั้น
ก็หมายความว่าปั้นแป้งเป็นเหมือนลายดอกมะลิอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหน่าทานค่ะ
เราก็นำแป้งนะคะ ผสมกับน้ำแล้วก็ปั้นค่ะ ทีนี้ถึงขั้นตอนของการปั้นแล้ว แล้วก็ใส่ไส้ที่บอกไส้กุ้งที่ผัดเรียบร้อยเตรียมลงไป
ค่ะ
แล้วก็ห่อให้มันเหมือนกับขนมจีบ
อืม
จับจีบให้เข้ากัน แล้วก็
ขนมจีบอาจจะจับจีบอันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากให้วันแม่แล้วก็จับจีบเป็นเป็นรูปดอกมะลินิดนึงใช่ไหมคะ
จับจีบ อ่ะแล้วแต่ฝีมือแล้วกันนะ แล้วแต่ฝีมือของคุณผู้ชมแล้วกันว่าทำได้ขนาดไหน
ค่ะ ค่ะนึ่งอบทานได้เลยไหมคะ
ค่ะนำไปนึ่งแล้วก็รอเอ่อสักประมาณยังไงดี แต่ว่าพอนึ่งเสร็จเนี่ย ใส่จานเรียบร้อย
ค่ะ
ยังไม่เสร็จแค่นั้นนะคะ มันยังมีเสน่ห์ตรงที่ให้นำน้ำมันเจียวหอมมาทาที่ขนมด้วย
อืม
ให้ตัวขนมเนี่ยมันไม่ติดกันเกินไป
ค่ะโปเชื่อว่านะคะคุณผู้ชมทั้งหลายนะคะที่ฟังสูตรของน้องอีฟแล้วแน่นอนจะต้องเริ่มอยากทานและอยากจะลองทำให้คุณแม่ดู
แต่อีฟเริ่มหิวแล้วค่ะ ใช่แล้วไปลองทำกันดู
ก็ลองดูนะคะในโอกาสวันแม่ช่วงนี้ว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะทำอะไรดีๆให้คุณแม่ได้หรือว่าพาคุณแม่ไปจ่ายตลาดเหมือนที่น้องอีฟว่าแต่วันนี้ค่ะเดี๋ยวโปขอลาไปด้วยบทความที่อาจจะกวนๆสั้นๆแก่นๆคมๆนะคะว่า
ค่ะ คำคม เดี๋ยวค่ะพี่ปัวขอถามหน่อยเกี่ยวกับวันแม่ไหม
ค่ะ แน่นอนแน่นอนต้องเกี่ยวกับวันแม่นะคะว่า
อ่ะอ่ะอ่ะเอาเลยค่ะเต็มที่เลย
เรียนดีเพราะรักแม่ค่ะแต่เรียนแย่เพราะรักเธอแหมถ้าฟังแบบนี้แล้วคุณจะเลือกรักแม่หรือรักเธอคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจาก
รักใครดีนะคะ
เอฟ โอ เอฟ Only by Robinson ค่ะวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้มาดูกันค่ะว่านมสดของเรามีอะไรที่น่าสนใจและติดตามในช่วงวันแม่ต่อไปค่ะวันนี้นะคะเราสองคนขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ
ต้องขอลาไปก่อนนะคะ